สวัสดีค่ะ ลิซ่า ยืนหนึ่งไม่หยุด กรุงเทพโพลเผยมีผลงานประจักษ์สู่สากลมากที่สุด คลิปนี้มาอัปเดตผลสำรวจความปังเกี่ยวกับศิลปินนักแสดงที่มีชื่อเสียง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์สู่สากลมากที่สุดแห่งปี 2022 จากกรุงเทพโพลโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ที่ล่าสุดเผยผลสำรวจความคิดเห็นจากประชาชนเรื่องที่สุดแห่งปี 2022 ไม่ว่าจะเป็นสาขาสร้างสรรค์ประโยชน์จิตอาสาช่วยเหลือสังคมที่สุดแห่งปี 2022 โดยข้อมูลจากประชาชนทั่วประเทศพบว่า บิณฑ์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ได้ครองอันดับ 1 ด้วยคะแนนร้อยละ 31.4 ส่วนสาขาผู้ที่มีชื่อเสียงมีผลงานเป็นที่ประจักษ์สู่สากลที่สุดแห่งปี 2022 อันดับที่ 1 คือลิซ่า ลลิษามโนบาลนั่นเอง ด้วยคะแนนร้อยละ 48.3 2 เวียร์ ศุกลวัฒน์ร้อยละ 10.7 3 ดานุภา คณาธีรกุล มิลลิร้อยละ 10.4 4 ปูปรยาสวนดอกไม้ร้อยละ 3.0 5 กันพิมุกภูวกูล แบมแบมก็อตเซเว่นร้อยละ 1.7 และนี่ค่ะก็เป็นผลโพลสำรวจศิลปินนักแสดงที่มีชื่อเสียง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์สู่สากลมากที่สุดแห่งปี 2022 แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่องปากแดงค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องปากแดงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ